อ่ะครับเพื่อนเราก็ยังอยู่กับเครื่องเลเซอร์นะ ตัวนี้เป็น Laser Color ของ Canon นะครับ เอ็ม เอฟ หกสี่หนึ่ง ลูกค้ามาด้วยการนะปริ้นซีดในลักษณะนี้นะครับเป็นรูปภาพเนี่ยคือแทบจะมองไม่เห็นอะไรเลยครับทีนี้ผมก็มาเช็คในส่วนตัวไล่เฉดสีดูนะ จะก็จะมีสีดำสีเหลืองสีแดงสีฟ้า สังเกตได้เลยว่าการไล่เฉดสีจะเราจะรู้เลยว่าสีอะไรเสีย อย่างที่เห็นเนี่ยก็จะมีสีดำแล้วก็สีฟ้านะครับตัว drum ตัวใบปัดหมึกด้านในตลับของลูกค้าเนี่ยน่าจะเสียนะครับทีนี้เอ่อเผอิญว่าตัวนี้เนี่ยผมมีเครื่องเช่าที่เป็นลักษณะเครื่องรุ่นเดียวกันด้วยนะ แต่ของผมอ่ะมันจะมีตัว เอ ที เอฟ ด้านบนนะมันเป็น หกสี่สามนะเดี๋ยว insert ภาพไปดูนะครับก็คือเครื่องตัวนี้ ปรากฏว่าตัวนี้เนี่ยเท่ากับว่าเปลี่ยนตลับหมึกเนี่ยลูกค้าเท่ากับว่าลูกค้ามี สอง อาการนะก็จะมีตัวตลับหมึกเนี่ยที่มันเสื่อมสภาพแล้วก็ตัวชิปเนี่ยมีปัญหา แล้วมันไม่สามารถนับเปอร์เซ็นต์หมึกได้ว่าเหลือเท่าไหร่แล้วนะเพื่อนๆอาพอจัดการเปลี่ยนเรียบร้อยไปเนี่ยมา test อีกทีเนี่ยก็จะเป็นสีนะครับสดใสแบบนี้นะครับ อ่าสีดำก็ออกมาครบนะครับปริ้นสีอะไรก็ออกมาเหมือนเดิมนะครับร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับตัวตลับหมึกเราเนี่ยนะก็จะมีตัวนะครับตัวซีลนะลักษณะนี้นะครับแล้วก็ตัวปิด drum นะ safety drum นะไม่ให้ drum กันรอยถลอกของ drum นะครับแล้วก็ตัว ดึง shield แบบนี้แล้วก็ที่สำคัญคือตัวชิปเนี่ยนะครับสามารถนับเขาได้นะครับร้อยเปอร์เซ็นต์เต็มนะเพื่อนแล้วก็ตัวตลับหมึกเนี่ยมีงานรับประกันด้วยนะคือถ้ามีปัญหาภายในหนึ่งปีเนี่ยเรารับประกันให้เราเคลมให้นะครับเพราะว่าตัวนี้เนี่ยอย่างที่บอกก็คือเราปล่อยเช่าเครื่องไปด้วยนะเพื่อนเพราะฉะนั้นหมึกของเราเนี่ยมีคุณภาพใครที่สนใจตัวตลับหมึกแล้วก็งานซ่อมเครื่องรุ่นนี้ก็สามารถติดต่อหรือว่าสอบถามเข้ามาได้นะครับขอบคุณมากเลยครับ